Climate Change AI and Robotic Technology Lifestyle ท่ามกลางกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว อะไรคือกุญแจสำคัญที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารของไทย ให้สามารถแข่งขันและยืนหยัดอยู่ได้ในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืน สิ่งที่ช่วยยกระดับคุณค่า สร้างโอกาส และต่อยอดศักยภาพธุรกิจได้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การผลิตที่มากขึ้น แต่คือนวัตกรรม นวัตกรรมไม่ใช่ทางเลือก แต่คือทางรอด ธุรกิจในอุตสาหกรรมอาหารของไทยมากกว่า 90% เป็น MSME และ Startup ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ แต่ยังขาดทั้งองค์ความรู้ การเข้าถึงนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งทุน การสนับสนุนเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ธุรกิจเหล่านี้มีความเข้มแข็ง จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนในอนาคต สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โดยเมืองนวัตกรรมอาหาร และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือขยายพื้นที่ดำเนินการ เมืองนวัตกรรมอาหารไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ภายใต้โครงการบริหารจัดการแผนงานเมืองนวัตกรรมอาหาร เพื่อยกระดับนวัตกรรมอาหาร และเพิ่มศักยภาพ SME และ Food Tech Startup ก่อตั้งเป็นเมืองนวัตกรรมอาหารส่วนขยาย ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือ Food Innopolis at Kasetsart ศูนย์รวมบริการเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหารแบบครบวงจร ที่มีความโดดเด่นทางด้าน location และความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน องค์ความรู้ และบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มีผลงานวิจัย เครื่องมือ และความสามารถในการเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบทางการเกษตรต้นน้ำที่มีคุณภาพ โดยส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร และระบบอาหารแบบฟื้นฟู มีความชำนาญในการหาแหล่งและพัฒนา Functional Ingredients และการพัฒนานวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต ที่เชี่ยวชาญในการแปรรูปอาหารรูปแบบใหม่ การใช้ทรัพยากรชีวภาพแบบหมุนเวียน มุ่งพัฒนาอาหารที่เป็นกลางทางคาร์บอน รวมถึงพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อความยั่งยืน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย ทั้งในด้านสุขภาพ นวัตกรรม และความยั่งยืนได้อย่างครอบคลุมทุกด้าน โดยมีเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานภายใต้ Food Innopolis at Kasetsart ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอีก 7 หน่วยงานได้แก่ คณะอุตสาหกรรมเกษตร คณะประมง คณะวิทยาศาสตร์ คณะเกษตรบางเขน คณะเกษตรกำแพงแสน สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร IFRPD และสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร KAPI ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกันสร้างสรรค์ระบบการให้บริการแบบ One Stop Service ตั้งแต่ขั้นที่ 1 การจุดประกายแนวคิดต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ เรามีบริการให้คำปรึกษา ดำเนินการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์ มีบริการฐานข้อมูลห้องสมุดเสมือน ส่วนผสมอาหาร และบรรจุภัณฑ์อาหาร รวมถึงมีการจัดเวทีฟู้ดฟอรัม สัมมนาและเวิร์กช็อปต่างๆ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ สร้างแรงบันดาลใจ จุดประกายไอเดีย และต่อยอดเป็นโอกาสทางธุรกิจ ขั้นที่ 2 พัฒนานวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ต้นแบบ เพราะไอเดียจะเป็นจริงได้ ต้องเริ่มจากการลงมือทำ เรามีห้องครัวสมัยใหม่สำหรับการเรียนรู้และเปลี่ยนไอเดียให้เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบ บริการ Future Food Lab ห้องปฏิบัติการอาหารแห่งอนาคต ซึ่งเป็นพื้นที่วิจัยและพัฒนากระบวนการผลิตอาหาร ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ ที่มีโอกาสในการเติบโตสูงในอนาคต เช่น เทคโนโลยีการให้ความร้อนด้วยกระแสไฟฟ้า เทคโนโลยีการแปรรูปอาหารด้วยคลื่นไมโครเวฟ เทคโนโลยีการสกัดภายใต้แรงดัน และเทคโนโลยีการสกัดภายใต้คลื่นไมโครเวฟ มีบริการให้เช่าเครื่องมือเครื่องจักรเพื่อทดสอบการผลิตผลิตภัณฑ์ พร้อมบริการตรวจวิเคราะห์ในระดับทดลอง เพื่อการวิจัยและพัฒนา อาทิ การวิเคราะห์ทดสอบผลิตภัณฑ์อาหารและส่วนประกอบอาหาร การประเมินทางประสาทสัมผัส และการวิเคราะห์ผู้บริโภคด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เชื่อมโยงกับระบบประสาทของมนุษย์ ศูนย์การออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์อาหารอย่างครบวงจรของเรา พร้อมให้บริการทั้งการออกแบบเชิงสร้างสรรค์ การเลือกวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงการยืดอายุการเก็บรักษา ขั้นที่ 3 ขยายขนาดการผลิตและรับรองมาตรฐาน เรามีบริการโรงงานต้นแบบแปรรูปอาหาร เพื่อทดลองขยายขนาดการผลิตและรับจ้างผลิต ทั้งแบบมีการรับรองมาตรฐาน GMP และไม่มี GMP รวมถึงบริการการตรวจวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรองรับพร้อมขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ ขั้นที่ 4 เพิ่มศักยภาพธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน เรามีบริการให้คำปรึกษาด้านการตลาดและธุรกิจอาหาร กฎระเบียบการดำเนินกิจการ รวมถึงบริการวิเคราะห์ตลาดและผู้บริโภค ด้วยการให้บริการครบทุกมิติของ Food Innopolis at Kasetsart ผู้ประกอบการจึงมั่นใจได้ว่า จะได้ผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ผู้บริโภค และผลิตได้จริงในเชิงอุตสาหกรรม สามารถนำไปต่อยอดธุรกิจได้อย่างเต็มศักยภาพ ยกระดับขีดความสามารถของ SME และ Food Tech Startup ไทย ให้ยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งในตลาดโลก Food Innopolis at Kasetsart คือพื้นที่ของโอกาส ที่พร้อมหนุนเส้นทางของทุกความฝัน มุ่งพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรมอาหาร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ผู้ประกอบการฐานนวัตกรรม เติบโตได้อย่างยั่งยืน เพราะนวัตกรรมไม่ใช่เรื่องของอนาคต แต่ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ พร้อมหรือยังที่จะพลิกโฉมอุตสาหกรรมอาหารของไทย ด้วยนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตไปกับเรา Food Innopolis at Kasetsart